ครับขอสวัสดีนะครับ พี่น้องทางช่อง YouTube ครูเลิฟสตอรี่ Money Work ทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มาดึกนิดนึงนะครับทำการบ้านก็ เอาใจนะครับสาย Day Trade นะครับก็ พอดีที่ผมสแกนหุ้นมาได้นะครับก็อยากจะมาแชร์นะครับว่า เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับที่ชอบเล่นใน แบบสั้นนะครับ สำหรับในวันพรุ่งนี้ก็ ผมนะครับสแกนมาแล้วก็ จากประสบการณ์ที่ตัวเองเล่นมาก็น่าจะ ประมาณสองตัวนะครับที่ที่สามารถเล่นเล่นสั้นได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ มาดูตัวแรกเลยนะครับตัวแรกก็ บี ไอ แซด นะครับ หรือ บิต นะครับ ถ้าทุกท่านดูจากกราฟนะครับจะเห็นว่า นะครับมีการ ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับหุ้นตัวนี้ก็เป็นหุ้นเกี่ยวกับเครื่องมือทางการแพทย์นะครับก็ เกี่ยวกับเรื่อง เครื่องฉายรังสีนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมายกับเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าพูดไปแล้ว ตัวนี้ก็คือ เกี่ยวกับ ผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับหุ้นตัวนี้ยังยังสามารถยืนหยัดอยู่ได้นะครับสำหรับผมนะครับผมมองว่า เออน่าจะไปต่อได้นะครับ ทำไมผมถึงว่า น่าเข้านะครับ สังเกตดูนะครับทุกครั้งที่มีการทำ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถึงมีจุดให้ขายก็ยังไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด แนวรับเดิมนะครับที่จุดเข้าซื้อเดิมนะครับ อาจจะเป็นคล้ายๆขั้นบันไดขึ้นมานะครับ ดูแต่ละจุดนะครับก็มี ขึ้นตลอดนะครับ มีการซื้อขึ้นไปนะครับแล้วก็ ขายทำกำไรนะครับเป็นธรรมดาตามรอบของตลาดหุ้นนะครับมีการ ซื้อมาเมื่อเราถือมาระยะหนึ่งนะครับเราได้กำไรเราก็จะมีการเทขายนะครับเทขาย รถนี้แล้วก็ มีจุดเข้าซื้อหลังจากมีจุดเข้าซื้อนะครับตรงนี้ก็คือทำ ทำไฮขึ้นไปเลยนะครับ หลังจากตรงจุดนี้นะครับ อาจจะมีนักลงทุนหลายๆท่านนะครับที่เข้าแล้ว ได้กำไรเยอะนะครับมีการเทขายนะครับ เทขายลงมาก็ ถือว่าขายเยอะนะครับช่วงนี้ก็พักตัวมานะครับตั้งแต่ สิบหกนะครับสิบหก สิงหานะครับมีการเทขายมา แล้วก็มาพักตัวนะครับ มีการเก็บสะสมวอลลุ่มนะครับมี เก็บมา จนถึงเมื่อวันวันศุกร์ที่สิบนะครับวันศุกร์ที่สิบ มีสัญญาณเข้าซื้อนะครับมีวอลลุ่มสะสมมี เขาเรียกว่ามีการเก็บของนะครับ เก็บของ จะมีจุดที่ผมตั้งไว้นะครับ ก็คือจุดเข้าซื้อของ เมื่อวันวันศุกร์ที่สิบนะครับ ก็ถือว่า สำหรับผมว่าถือว่าสวยนะครับราคาสิบสองบาทนะครับปิดที่สิบสองบาทนะครับเมื่อวันศุกร์ สามารถทำกำไรได้นะครับในระยะสั้นๆนะครับอ่า อันนี้ก็ ฝากอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นการบ้าน ในสำหรับวันนี้นะครับที่จะเทรดในวันวันจันทร์ที่สิบสามนะครับอ่า ก็ให้อ่า เข้าดูนิดนึงนะครับอ่าให้ให้เราดูจังหวะในการเปิดตลาดนะครับว่า ทิศทางของหุ้นนะครับสมมติว่าย่อก็คงจะ รับได้ยังรับได้นะครับยัง ยังพอที่จะซื้อได้นะครับ ก็คือสามารถทำกำไรได้นะครับ สามสิบถึงห้าสิบ สตางค์นะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูพฤติกรรมนะครับเพราะว่าหุ้นตัวนี้ผม ผมเข้าทุกรอบนะครับที่ที่มีการมีจุดให้เข้าซื้อนะครับ ก็ ฝากทุกท่านนะครับ ลองลองวิเคราะห์ดูนะครับลองศึกษาดูนะครับตัวนี้ก็ ผมมองว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับก็ เป็นราคาที่ พอเล่นได้นะครับประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง บาทนะครับก็ ส่วนการตัดสินใจลงทุนนะครับเป็น อำนาจตัดสินใจของแต่ละบุคคลเลยนะครับอันนี้ผมก็คือมาแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองเคยเคยเข้าเทรดนะครับก็ คิดว่าน่าจะ พอที่จะเข้าได้นะครับตัวนี้ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับสำหรับ ช่อง Cool Love Story นะครับ Money Work นะครับซึ่งเป็นช่องใหม่นะครับก็กำลัง เปิดช่องมา อันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับในเรื่องของของหุ้นนะครับก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กำลังใจ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ